ครับ สวัสดีครับผม ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสหายชาวนาครับ อันนี้ก็ยังอยู่กับเจ้าจิ๋วเหมือนเดิมครับ โรลเลอร์ถอดมาเติมน้ำมันใส่เรียบร้อยครับ สองข้างเรียบร้อย ตอนนี้ถ่ายน้ำมันห้องตัวเดินครับ แม่งน้ำมันไหม
ว่ามันเปิดทางใหม่ดิ
ใสกิ๊กเลยมันออกจากถัง
เปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนนี่แล้วครับผม ซื้อมาแล้ว
เอาทำไม
ถือไว้ ถือไว้ก็ได้ดอก ดูน้ำมันครับ โอ้ โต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  แม่ง รถไถกูได้มรดกตกทอดต่ออีกละ
เอารีเอารีสึกกันไหม
มาดูครับ ใสกิ๊กเลย โอ้ ยังเปลี่ยนอยู่ใส่ปะนี่ มันจะบ่ใสก็ในถังมันดิ <laughs> หนึ่งฤดูครับ สบาย
เออ ลื่นโอ้จ้า
<laughs> อย่าเป็นว่าเต็มแล้วนี่ เออ โรลเลอร์ใช้ได้ต่อครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสักลูก หมดแล้วครับ
นี่เขาถ่ายบ่
ถ่ายครับ ถ่าย ถ่ายเลย น้ำแบบนี้แหละ
ต่อเตอแท้ขางนึง
คันนี้ก็จะถ่ายครับ
เออ ขางนึง
รถยังไม่ถึงปี ถ่ายครับ
ก็ได้ก็บ่พุ่ง
ถ่ายอย่างเดียว
ก็ขากันเตรียมตัวหมดอะ ขาเนี่ยบ่ ข้างขวา เออ ข้างขวาบ่ทันไข
ค่อยๆ ออกตัว ว่ามันพุ่งออก
เดี๋ยวก็รู้
ดีดองเลยจ้ะ อันดี ปุ๊บเลยดิ ค่อยๆ ค่อยๆ เนี่ยละ มันดันออกมาเลยดิ
เออ คันท่านในไกลสิรุดอยู่ดิ ว่าได้ตั้งหลักเลย
เออ ตั้งหลักเลย อีกอย่างคนหนึ่งประมาณดิ นี่นะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเติมครับ น้ำมันเครื่องที่ไทยปะเนี่ย มาใส่ปะ <laughs> เอาต่อ
โอ้ มันใส่กับเกลือนโพด น้ำมันเครื่อง
โอเคครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนเติม มาครับ ได้เติมแล้วครับ น้ำมันเครื่องก็ถ่ายเรียบร้อยครับ เติมแล้ว อันนี้เติมน้ำมันเกียร์ครับ จับเด้อ บักทางล่างอ่ะ ผู้ทางล่างเนี่ย
เอาละไป จับแล้ว เอาเลย เดี๋ยวปล่อยเทแล้วมันดันเครื่อง
นี่ครับ สายเราก็พูดละ ยาวอัดลาด เดี๋ยวมันต้อง อ๋อ เที่ยวก่อนเฮาได้หาอัน จะร่อนเป่ามาสูบปลายเด้ เพราะว่าดึงออกมาแล้วในสายมันหลายเนาะ
ต้องค่อยปิดเอา มือปิดเอา ก่อน
นี่ ถังเขามี อ๋อ เตรียมตัวแล้ว ฮู้จักแล้ว
เบาเบาเบา
ไม่ คือจะเบาเร็วแท้
แม่นบ่ได้จาน
มันทางกันกับเฟืองไง
ประมาณ บ่ถึง10 ลิตรดอกผมว่า
เอาจัดมา
เอาแค่ล้น
สิเอาจั่งใดเอามือ กาวว่าในท่าอยู่
ข้าวไปกำลังข้าว
เรื่อยๆได้ไปถึงนั่นในท่ากาวอยู่ทั้งสิล้น ทั้งสิอุดหู
ผมกำลังเซตกาวอยู่เนาะ
ทั้งอยู่ในสายยางเสียไปใส่เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปจับซอย
เดี๋ยวท่ากลับก่อนเอาท่าวะ
เอา จัดมาโลด
อ๋อนี่เอามาซอยกันแล้ว มึงจับผันล้นปุ๊บ มึงจับสายยางเขาหันเอาแนวอุดให้กูทำงานกันเป็นทีมเลย
อันนี้ประเทศตัวหนึ่งเนาะ
อ๋อ
เอาเลย
เอาครับ
บุญไหวอีหลี
มึงยับไปอีกนะถอยไปข้างในอีกเออ
บุญไหวอีหลีเฮียหลังนี่
เอา
ทีนี้เราว้าวุ่นเลยเนี่ย
แม่ เรื่อยๆได้พี่เรื่อยๆ โอ้มันใหม่กับมันเก่าจักอันไหนใส่ก็กัน นี่ครับเติมน้ำมันเกียร์แล้วครับ อันนี้เรายกตูดขึ้นนะครับให้มันใส่ได้หลายเติบ พอดีครับข้างนี้เพิ่นนะ เฮ้ยว่ามันแม่นแล้วติ เอานี่ยับไปพุ่นอีก เตรียมเลยเนาะเตรียมซุปหั่น
เที่ยวก้อนเอาหนึ่งโปกูเดาเลย
นิ้วโป้อุดอยู่แต่ว่า
ไม่ว่าเป็นตีมาหรือเปล่า
ไปเที่ยงแล้วเนี่ย
อีกอีก วิวไทยถือกล้องอีกบาทนะเธอ เจ๊ถือกล้องให้หน่อยเจ๊
ไอ้ทุกทีละ
ถือไปใส่มัน
เดี๋ยวสาวก่อน
นี่แหละ ไทยนี่แหละ
ทางเริ่มเบาแล้ว
พอพอพอ
ฮะ
โอ้ยพ่อมันนะมันได้หอดอยู่ตัวกันครับ
เอาแมงมันเพี้ยนมันออกอ่ะ เอาอีกอีก คือว่าทางเดิมเบาแล้วมันก็จะเหมือนไว้แต่18 ลิตร
ทางเรือนี่ประมาณ8 ลิตร
เอาไม่เรื่อยเลยพี่จนมันพ่อหมดละ ตังละ1,800เลี่ยงครับ ใกล้แล้วนี่ น่าสิแม่นแล้วบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวคน
อยู่ไป ลงมาเรื่อยๆอยู่ในสาย
มันไปไหนยังเหรอ
ไปมาเรื่อยๆอยู่พี่
ได้อยู่
เอาอีก
เอา
เขาลืมอุดหูได้วะเดี๋ยวนี้
เป็นแต่เหมือนลายใช่ไหม
ไม่ได้หุ่นก็ได้ให้งุ้งไกลๆก็ได้ อันทางเทิงมาลงกับแม่นล่ะ
พี่เยี่ยม
เรียบร้อยเต็มพอแล้ว
พักซะเนี่ย
บอกว่าท่านแล้วครับเต็มเลยทั้งเรื่องนี้ เต็มคาราเบล
เต็มหน้าเต็มหัว
เอาเดี๋ยว
เต็มหน้าเต็มหัวมาทุกคนเนาะ
โอ้ ขนาดเตรียมดีดิ ผมบอกมาตอนไหนกัน อันนั้นนะ
มี จะมาอาบน้ำมันมาเลย
เตรียมเอียด
ผมว่าหนานั่งได้นี่
ซ้ำอัดไปได้นี่ขนาดยกดาขึ้นนี่
อัดกักเลย
แต่มันคือสื่อเสร็จ
ในเมือง
แองยืมเงินซื้อน้ำมันเนี่ย
เออ
พูดแล้ว
ได้หลายแม่นติ
ได้ยักบาท
บ่ลดละ2,500
พันเดียว
โอ้
บ่เมียนดอก
โอ้ย
มึงจะตัวกูมีคนมารายงานแล้ว
จักบาท
ว่าให้เว้ามาอีกเทื่อนึง
อันต่ำเนี่ย1,500นะคิดว่า
ให้เว้ามาอีกเทื่อนึงเอา
พันเดียวอีหลี
ก็ได้หลายเถอะ
ไอ้ลายพะนะ
ยอง
จักมือ1,000
ศุกร์
สามมื้อ
หามือ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุ่น
มื้อละ200
ครับ
ยาคือได้เฮียคือหัวจัง
เจ็ดกักเล็กเอียข้างหนึงอยู่
ข่อยเฮ็ดผู้เดียวจะ แต่ข่อยยังเป็นนางได้ครั้ง
ไว้แบบที่นี่
เขาสิได้สอนไหมมัน
ได้อยู่มั้ง
หัวนี่มันถูกเข้าไป
เออมึงดันกับไปแห้งกันหอดเฟืองมัน เอารถได้อยู่ดอก โอ้จำใส่โอลิงไว้ใส่ยางก็ได้
เอาบ่
เอากาวมาสิถ้ากาวอันนั้นเลยท่ากาวมา พอน้ำหมกตัวดี เอาจับไปเอาเลยพี่
เอา เดี๋ยวลายบ่อยู่ในหัน
บัว
บ่ซ้ำมึงหันเลยนะ
บัวทำเหรอ
มันนี่แหละสิเฮียอะไรว่าตังไว้มันหนัก
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ เดี๋ยวข่อยดึงสายยางข้างในออกมาอีกก่อน
ติดไป
อย่าเป่าเทพะนะ
อย่าเปล่าเด้อ ก็แต่เอาในจอรอดหน่อยไปเททั้งหมดเลย
เดี๋ยว
โอ้มันพอหรอ
เอาไว้สุดท้ายรถหน่อยๆ ดูนี่เหนียวขนตากันดูนี่
เต็มหัวเจ้าละ เต็มโตข่อยละเดี๋ยวนี้ เอา
เอาแล้วบ่
เอาคนไหนว่าดึงออกให้ดีเลย
มันไปทายผู้เทพเนี่ยมันทายแต่ข่อยเลย
อยู่ ใช่
เป็นทางก็ดูเรื่องทางเลย
ก็เจ้าสิว่าได้ผู้ใดก็รอแต่สิว่าได้
น้ำมันถ่ายออกใสครับ
ได้ก็เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเนาะเขาดินี่
นี่ไปใส่รถไถ
ไม่ได้ใส่รถไถ
รถไถได้หลายดีแล้วเอาไปซ้ำมาทางมันอยู่ครับ
ไม่ได้กินของแม่เดียวเลย <laughs> จะร่อนมาอีกวันเท่าหนาพ่อละ
ผมไม่ได้บอกเลย อันนี้ทำไง
โอ้ยักษ์
มันเบาเลยเต็มมั้นี่
สั่งเบิ่งสิล่ะ
หน่อยมันสุกไหมคือมัน
หนักแล้วทั้งนี่
ไอ้พวกนี้เจออะไรกันมา เปิดฟ้าวันสุดท้ายไปแล้วยังเปิดฟ้าหกกัน จะเข้าไปซอย เข้าไปซอยว่าเดียวนี่
งงว่า
จัดผู้เดียวเลย จัดไป ถังใหญ่แต่ดีถัง ไอ้เฮียหลายเด้อ บ่หุ่นนี่แต่วันนี้ปิดอยู่พี่
เดี๋ยวก็บอกของใหม่นะ แต่ว่าเดี๋ยวไปท่าเก่า
ได้แล้ว ยังปวดเลยเนาะ
ทางอะไรมันไม่มี
พอไปนี่
เดี๋ยวเบิ่งครับ
10 นาทีน่ะ
อันนี้
พอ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 
ผมเอาแล้วพ่อแล้วดิ เออแล้ว เบรกสอดตัวรถอะ
โอ้ เฮ็ดผู้เดียวปะนะ เออ มันต้อง เรียบร้อยครับผม
โอ้ยบอกว่าพอดีแล้ว
เหลือประมาณจักลิตรพี่ ถึงเครื่องวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ใช้ประมาณข้างละ10 ลิตรนี้เนาะ สูสี
เมียน
เอาไปหั่นก่อนต่อให้มันไหลออกดีก่อน มันถัง 18 ลิตรครับ แต่ว่าสองฝั่ง ถังหนึ่งไม่พอครับ น่าจะถังละฝั่งละ10 ลิตรครับ คันนี้น่าจะจุกอยู่ครับนี่คันใหญ่นี่ อาจจะได้ซื้อเพิ่ม ก็โอเคครับผม ฝากติดตามช่องนะครับ สวัสดีครับ